ในเดือนพฤษภาคมปี 2568 มีปรากฏการณ์ครั้งใหญ่เกิดขึ้น คือการย้ายราศีของพระเคราะห์ใหญ่ 3 ดวง ได้แก่ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์และพระราหู ซึ่งหนึ่งในนี้ก็คือดาวพฤหัสบดีที่มีความสำคัญที่สุด เพราะเป็นหัวหน้าฝ่ายศุภเคราะห์และให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก โดยปกติดาวพฤหัสบดีจะได้ทำการโคจรย้ายราศีไปในแต่ละราศีและสถิตอยู่หน้าราศีนั้นใช้ระยะเวลาถึง 1 ปี ในคราวนี้เองครับ วันที่ 13 พฤษภาคม ดาวพฤหัสบดีจะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้ามาเล็งกับลัคนาของชาวราศีธนูพอดี เป็นการโคจรเข้ามาเล็งกับลัคนาเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปี เท่านี้ยังไม่พอนะครับ คุณของดาวพฤหัสบดีที่โคจรย้ายราศีในครั้งนี้ เป็นการโคจรออกจากการหลบมุมอับแสงที่เคยโคจรอยู่ในเรือนอริ หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูต่างๆ เมื่อโคจรหลุดออกจากเรือนนั้น ก็ถือว่าอุปสรรคต่างๆ เหล่านั้นในชีวิตที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินคดีความศัตรูหรือปัญหาต่างๆ ก็จะทุเลาเบาบางจางคลายลงมาก ที่สำคัญก็คือดาวพฤหัสบดีนี้เอง เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูทุกคนนะครับ และยังทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงของชีวิต และเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นพระเคราะห์โชคใหญ่ที่ทำการโคจร
ท่านที่สนใจสะเก็ดดาว ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุมงคลหนึ่งเดียวที่ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า มีความเชื่อมาแต่โบราณว่าใครที่ได้ครอบครองแล้ว จะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและบ้านเรือน แถมยังดึงดูดโชคลาภป้องกันพลังด้านลบ อำนาจเร้ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลต่างๆ ท่านที่ต้องการเช่าบูชาสะเก็ดดาว หรือสนับสนุนช่องของอาจารย์ณกรณ์ ก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับ
ย้ายราศีมาเล็งกับลัคนาย่อมให้คุณเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เหล่านี้อย่างชัดเจน อะไรที่เคยติดขัดหรือมีปัญหามาก่อนหน้านี้ เกณฑ์ชะตาจะพบกับแสงสว่าง และมีโอกาสจะมีโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ของตนเอง หรือใครที่ปรารถนาจะครอบครองอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์ที่จะได้สมหวัง ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูจะเปิดรับเอาสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต โดยเฉพาะอานิสงส์ผลบุญต่างๆ ที่เคยสร้างสั่งสมไว้ในอดีตนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีหรือเกิดน้อยอกน้อยใจว่าทำดีมาเสมอแล้ว ผลดีหรือสิ่งต่างๆ เหล่านั้นเมื่อไหร่จะส่งผลเสียที นั่นเป็นเพราะว่าดาวประจำตัวและดาวแห่งผลบุญก็คือดาวพฤหัสบดีกำลังโคจรหลบมุมอับแสงอยู่ในเรือนอริมาตลอดเวลา นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีที่เคยโคจรอ่อนแรง ยังทำให้สติปัญญาของชาวลัคนาราศีธนูอ่อนด้อยลงไปบ้าง บางทีนึกอะไรไม่ออกจำอะไรไม่ค่อยได้ สมองไม่ค่อยโลดแล่นเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีมาเล็งกับลัคนาแล้ว จะทำให้มีความคิดความอ่าน สามารถวิเคราะห์หาเหตุและผล เกิดสติปัญญาในการดำเนินชีวิตแก้ไขปัญหาในรูปแบบต่างๆ และนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิตได้ง่ายขึ้น การย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ เป็นการโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิ อันเกี่ยวกับเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว และเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนทางธุรกิจด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของความรัก โดยเฉพาะคนที่กำลังโสดไร้คู่ จะมีคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิต ซึ่งโดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีธนู สถิตอยู่ในราศีธาตุไฟ ก็มักจะเข้ากันได้กับชาวลัคนาราศีธาตุลมนะครับ อันได้แก่ชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวลัคนาราศีตุล และชาวลัคนาราศีกุม เพราะทั้ง3ราศีนี้ถือว่าเป็นธาตุลมที่ส่งเสริมกำลังไฟ และที่ใดหากมีความร้อนมีไฟเกิดขึ้น ก็ย่อมทำให้อากาศโดยรอบเกิดการหมุนเวียนมีการเคลื่อนไหว กลายเป็นกำลังของลม สองธาตุนี้จึงส่งเสริมกำลังซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามเป็นการทดแทน ส่วนของคุณงามความดีที่ดาวพฤหัสบดีเริ่มทำการโคจรย้ายราศีในวันที่ 13 พฤษภาคม และจะยังคงเล็งกับลัคนาไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคม หลังจากนั้นเป็นต้นไปดาวพฤหัสบดียิ่งโคจรให้คุณกับดวงชะตาในฐานะที่เข้าสู่ตำแหน่งมหาอุด เป็นตำแหน่งที่ทำให้ดาวพฤหัสบดีมีกำลังสูงส่งที่สุดในรอบจักรราศี และดาวพฤหัสบดีได้โคจรอยู่ในเรือนมรณะ จึงหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะครับ เพราะดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี ถ้าจะทำให้ชีวิตมีความสูงส่ง มีความเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ก็จะเป็นจะต้องทำตามดวงชะตาในลักษณะที่โคจรเข้าสู่เรือนมรณะ คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองไปในทางด้านที่ดีขึ้น มีการพัฒนาตนเองทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ สติปัญญาความรู้ต่างๆ พยายามเพิ่มพูนให้กับตัวเองบ่อยๆ นอกจากนี้ที่ว่าดาวพฤหัสบดีเป็นตัวที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ รวมไปถึงที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูควรจะปรับเปลี่ยนชัยภูมิศาสตร์ หรือที่อยู่อาศัยของตนเองบ้าง เช่นเปลี่ยนตำแหน่งการวางโต๊ะตู้เตียง หรือไม่แล้วนะครับ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูบางท่าน มีโอกาสที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเติมหรือซ่อมแซม บ้านเรือนที่อยู่อาศัย สำนักงานที่ตนเองมีความคุ้นเคยอาศัยอยู่ ให้เป็นไปในทางด้านที่ดีขึ้นได้ การเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเอง เป็นการลดทอนกำลังร้ายของเรือนมรณะที่ดาวประจำตัวโคจรเข้าไปสถิตนะครับ เพราะส่วนหนึ่งด้านที่ดีก็มีอยู่ แต่ส่วนที่จะต้องระมัดระวังไว้จากเรือนมรณะ ก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยหรือเกี่ยวกับอุบัติเหตุ จนกระทั่งในวันที่ 8 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีจะได้เริ่มทำการโคจรเดินถอยหลัง และถอยเข้าสู่การเล็งกับลัคนาของชาวราศีธนูเหมือนเดิม ด้วยดาวพฤหัสบดีมีอีกชื่อหนึ่งที่บูรพาจารย์ท่านเรียก คือเป็นพระเคราะห์โชคใหญ่นั่นเอง เมื่อโคจรมาเล็งกับลัคนา เราจำเป็นจะต้องพิจารณาจากดวงชะตากำเนิดส่วนตัวของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าณจุดที่ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีมานี้ มีดวงดาวอะไรโคจรตั้งรับ คนที่เคยผูกดวงชะตาของตนเองไว้แล้วนะครับ หยิบดวงชะตาของตัวเองขึ้นมาดูนะครับ นับไล่เริ่มตั้งแต่ดาวอาทิตย์ ซึ่งแทนสัญลักษณ์ด้วยเลข1ไทย หากใครมีดาวอาทิตย์โคจรอยู่ ณจุดที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาทับนี้ เรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่มิตร และดาวพฤหัสบดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะคือความเจริญก้าวหน้าความสุขและความสำเร็จ ในลักษณะนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้า มีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จมากกว่าคนที่มีดวงชะตาในลักษณะอื่น คนที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ณจุดนี้นะครับ จะดีสำหรับคนที่กำลังโสดไร้คู่ จะมีโอกาสที่ได้พบเจอกับเนื้อคู่ซึ่งเป็นคนต่างถิ่นต่างที่หรือเป็นชาวต่างชาติ คนที่มีดาวอังคารสถิตอยู่ณจุดนี้ จะดีเด่นเกี่ยวกับเรื่องของบริวารลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต ซึ่งเป็นการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญก้าวหน้า และนำพาความสำเร็จความสุขมาให้กับชีวิตได้ ด้วยความหมายต่างๆ เหล่านี้มาจากการที่ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับ และส่วนหนึ่งดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ในจุดนี้เองจึงสามารถแบ่งออกได้เป็น2อย่างนะครับสำหรับคู่ที่ต้องการจะมีบุตร มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง แต่คู่ไหนที่ยังไม่พร้อมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้มีการวางแผนไว้ด้วยนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีนี้เอง ถือว่าเป็นพระเคราะห์ที่มีกำลังแรงมาก เมื่อโคจรเข้าไปสู่เรือนใดหรือไปทับกับพระเคราะห์ดวงใดก็ตาม ก็ย่อมจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆให้กับชีวิตของเจ้าชะตา ต่อมาเป็นดาวพุธครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปัตตนิ ดาวพุธเมื่อเจอดาวพฤหัสบดีโคจรมาทับ ย่อมจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความรัก อีกทั้งดาวพุธสำหรับชาวลัคนาราศีธนูยังทำหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการงาน ด้วยการเป็นเจ้าเรือนกัมมะ เพราะฉะนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ทำอยู่ หรือใครที่กำลังตกงานอยู่ ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรทับกับดาวพุธจะเป็นช่วงที่ได้งานใหม่ที่ถูกใจที่มีผลตอบแทน อันเป็นที่น่าพึงพอใจ โดยเฉพาะคุณลักษณะของดาวพุธเป็นตัวแทนแห่งการติดต่อสื่อสารนะครับ ใครที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนพ่อค้าแม่ขายต่างๆ ก็จะได้รับคุณประโยชน์จากปรากฏการณ์อันนี้เป็นอย่างมาก ต่อมาเป็นดาวพฤหัสบดีครับ ที่เมื่อโคจรย้ายราศีแล้วก็ถือว่าเข้ามาทับกับดาวพฤหัสบดีในดวงเดิม ชาวลัคนาราศีธนูท่านไหนที่มีเกณฑ์ชะตาในลักษณะนี้ ถือว่าเป็นการเปิดดวงชะตารับเอาสิ่งดีๆได้มากที่สุด มากกว่าชาวลัคนาราศีธนูท่านอื่นที่มีพระเคราะห์ดวงอื่นตั้งรับการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี ต่อมาเป็นดาวศุกร์ครับ ซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหมายถึงโชคลาภหรือผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ และด้านหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูที่มีดวงชะตาในลักษณะนี้ มักจะได้รับโชคลาภแต่ก็มีเงื่อนไขว่าจะต้องผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาบางอย่างไปก่อน จึงจะประสบความสำเร็จ หรือถ้าเกิดใครได้รับโชคลาภมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวเงินหรือว่าเป็นเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งหน้าที่การงานใดๆก็ตาม ให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์หรือเป็นการต่อยอดบุญ คนที่มีดาวเสาร์สถิตอยู่ณจุดนี้นะครับ ซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือรายได้ ชาวลัคนาราศีธนูที่มีดวงชะตาในลักษณะนี้ มักจะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหรือการสร้างรายได้ จะพบเจอช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนที่มีพระราหูสถิตอยู่ณจุดนี้ ซึ่งพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะ เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล การมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม เมื่อดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นศุภเคราะห์ใหญ่โคจรมาทับ จึงเป็นช่วงที่จะได้พบเจอกับสังคมที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีใหม่ๆเข้ามาในชีวิต คนที่มีพระเกศอยู่ณจุดนี้ ก็จะเป็นคนที่มีเซนส์พิเศษอยู่แล้ว มีสื่อสัมผัสที่สามารถรับรู้ถึงสิ่งลี้ลับ สิ่งที่เหนือธรรมชาติได้มากกว่าคนปกติ เมื่อดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัว โคจรมาทับกับพระเกศ ชีวิตจะวนเวียนคลุกคลีเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ จะมีโอกาสได้รับภูมิปัญญาใหม่ๆ หรือมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อ มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลในพระศาสนาเพิ่มขึ้น คนที่มีดาวมฤตยูครับ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อมีดาวพฤหัสบดีโคจรมาทับ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตโดยรวม และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ณ จุดนี้นะครับ ให้ชาวลัคนาราศีธนูพยายามตรวจสอบตนเองว่ามีสิ่งใดบกพร่อง หรือทำไม่ดีอยู่แล้วนะครับ ให้ปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆ เหล่านั้นไปในทางด้านที่ดี จึงสามารถปรับหนุนดวงชะตาให้เปิดรับเอาสิ่งดีๆได้ แต่ถ้าเราไม่เป็นฝ่ายเริ่มทำก่อนแล้ว ดวงชะตาอาจจะบีบบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราไม่พึงพอใจก็ได้ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นอิทธิพลที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาทับกับพระเคราะห์ในพื้นชะตากำเนิด หรือถ้าใครไม่ได้มีพระเคราะห์ดวงใดก็ตามโคจรสถิตอยู่ณจุดที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีมา ก็จำเป็นจะต้องพิจารณาจากดาวพุธว่าในพื้นชะตากำเนิดเดิม ดาวพุธโคจรอยู่ในเรือนไหน ก็จะมีส่วนสาเหตุแห่งโชคลาภมาจากเรื่องนั้นๆนั่นเอง ในส่วนของรายละเอียดเชิงลึกนะครับ อาจจะจำเป็นจะต้องใช้ความรู้ของโหราจารย์ ผู้มีความรู้ในทางโหราศาสตร์ไทย หรือถ้าเกิดใครต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็สามารถติดต่อดร.แนนตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับ การทำบุญสร้างกุศลตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ในยามที่ดาวพฤหัสบดีทำการโคจรย้ายราศี และโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวประจำตัวอีกด้วย อาจารย์อยากจะเน้นให้ทำบุญสร้างกุศลในหมวดของดาวพฤหัสบดีนี้เอง คือการทำบุญในพระศาสนา ยกตัวอย่างเช่น การเป็นเจ้าภาพในการบวชพระภิกษุสามเณร การบำรุงการเรียนการศึกษาของพระภิกษุสามเณร การมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากไร้ การทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ การมีส่วนร่วมในการสร้างถาวรวัตถุให้กับพระศาสนา การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน 19 รูป ซึ่งเป็นกำลังของพระพฤหัสบดี การเป็นตัวกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การระลึกนึกถึงคุณของพระปางสมาธิเป็นพุทธานุสติ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำครบทุกอย่างก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสมหรือความพร้อมของแต่ละคน เมื่อทำแล้วอย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว ผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่าน แล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้ง3รับรู้รับทราบเป็นพยาน ในท้ายนี้นะครับ จากปรากฏการณ์ที่ดาวพฤหัสบดีทำการโคจรย้ายราศีมะเร็งกับลัคนาของชาว ราศีธนูเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีนี้ อาจารย์ก็ขอให้บุญอานิสงส์ที่แต่ละคนได้ทำไว้จงมาส่งผลให้ประสบพบเจอกับความสุขความเจริญ ก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความ อุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บ อำนาจเร่ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวง กระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ